กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสบายดี FC เบิร์ทุกท่านเด้อ บ่ว่าอยู่ลาวอยู่ไทยต่างประเทศพี่น้องเอ้ย กราบสวัสดีเบิดสมองสบอนตอนนี้ หลังจากดำนาแล้วพี่น้องเฮาขึ้นมาลกกาเนาะ กาบ่พอดำปะลุง ขึ้นมาลกกา อยู่เทิงคันนา นั่งถ่ายคลิปให้ปะลุงเป็นคนเบิ่งคนส้มต่อไป เมื่อยแห้งปะลุงเอ้ย หน้าให้ใหญ่ๆนะ3 มื้อจังสิแล้ว มื้อเบิ่งคักเลยคือสิมื้ออื่นพุ่นแหละปะลุงเอ้ยสามมื้อนะ สิเป็นลม จนสิบ่มีแฮงจะเดินแล้วจ้า ฝนกะแหลกำมาแล้วปะลุงเอ้ย ผู้เด้อไปตกทางบ้านป่าผู้เด้อฝนเลย เพราะว่าบ้านป่าบ่มีน้ำเนาะให้ไปตกทางพุ่นแหละ ลุง เมิดผ้าเมิดฝนมาแล้ว ป้าโธ ปัดมืดมาไกลๆนี่ได้บ่ได้มืดไปทางบ้านป่าเลยปะลุงเอ้ย โพดโพ เฮาย่านผ้าเหลื่อมผ้าดังเนาะปะลุงเนาะยามนี่ คิดย่านแต่อย่างเดียวนี่แหละ ท้องผาเมืดมัวเลย ว่าสิเก็บฐานบ่ดังไผฝนสิบ่ห้ามฐานเปียกเบิดบ่นี่ ป้าโธ หมุนบักใหญ่ปะลุงเอ้ย กะหากะได้30ปลายกว่ามัดปะลุง ได้30กว่ามัด ลูกกับพ่อน้องแก้มบุ๋ม กะก็พอดีกับนาเลยปะลุงพอดีหมอเจาะ เพราะว่า ไห้หลุมคันแล้วสมมติว่าแล้วไห้ตัวเฮาดำนะก็ยังอยู่2ไห้ครึ่งเนาะกับตะกานี่ หน้าบ่หลายดอกปะลุงหน้า6ไห้
มางามโอ้ยโกยหัน
เมิดผ้าเมิดพ้นอันตรายเลยปะลุงเอ้ย โอ้ยผ้าดังเงินหืดปะลุง หุ่งลงกินน้ำนะพ้นสิตกบ่ ค่ะหุ่งลงกินน้ำได้แดงๆ เพิ่นเล่มเอากาปะลุงเพิ่นสิได้กากีบ
บายดีปลาลุง
เขาย่านแต่ผ้าเหลื่อมผ้าดังนั่นแหละ ผ้าเหลื่อมกลางเว้นมันบ่ได้เห็นเด้อ ปิดเด้อโทรศัพท์ ดังมาแล้วปะลุง ว่ายังบ่สุด ไกลมาไกลมาแล้ว แม่น้องแก้มบุ๋มก็ย้านระแวง สิบ่ดังเหินๆ ได้บ่ ปะลุงคือสิเห็นเนาะ หงลงกินน้ำบ่ แดงๆ เห็นบ่ เป็นแลวแดงๆ นั่นแหละ มืดฟ้ามืดฝนปะลุงเอ้ย โงนนี่คือสิตกแฮง เบิ่ง คือสิเท่งลงมาแฮงๆ เลย เขาว่ายังเหินๆ ยังบ่ยาบ่เซาก็สิได้ปิดแหล้วพี่น้อง ย้านคือกันเด้อ ลกลก ตกมาบัดนี้คนสิแล้วหลายอยู่ดอก ปะลุงเอ้ย ฟ้ากระดังเหินๆ มาได้ตายได้ อย่าพาวตกเด้อ น้ำยังหลาย ไปตกทางบ้านป่าพุ้นเด้อ บ้านป่าบ่มีน้ำปะลุงเอ้ย ลูกสาวกับเมื่อก่อนแล้วปะลุงเอ้ย ย่างเมื่อก่อนแล้วแก้มกับกิ๊กเมือนึ่งข้าวทาแม่ แล้วก็ต้มหน่อไม้ทา หน่อไม้เฮาไปหามา นำกันกับนางเกกกี้ เกกกี้อยากกินแกงหน่อไม้ ให้แม่แกงให้กิน แม่ก็สิจักหน่อยก็เข้าเมือดอกปะลุง ค่ำเลย ฝนก็สิมาพอฝน เบิ่งทรงสิแฮงเด้อ ท้องฟ้าเขียวเบิดเลย ทางใต้ก็มืดมาได้ปะลุงบ่ อุ้ย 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 จะฮ้องไก่แท้เด้ เพิ่นมาลกกาซอยพี่น้อง จ้างเพิ่นมัดละพัน มัดละ 2 บาท เพิ่นยังบ่ได้ได้กาดอก เพิ่นหากะมาเนาะ โพดโพมืดมา อย่าพาวฮ้องดังเด้อ ย้าน ฮ้องแฮงปะลุงเอ้ย ย้านฟ้าดัง ป้า เสียงฝนมาแล้วได้ แม่นแล้วเนาะ สิไปเก็บถ่านก่อน เอาเลยเด้อปะลุงเอ้ย คลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้เด้อ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องแม่น้องแก้มบุ๋มคลิปต่อไป สบายดี ย้านฟ้าดังปะลุงเอ้ย <coughs> ไปแล้ว ไปแล้ว